สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 6 สิงหาคม 2566 นะครับ ฮานอยปกตินี้ก็จะออกทุกวันนะครับ6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 นะครับสีแดงสีแดงสดใสสดใสนำโชคนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดถูกใจกดให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะไม่เจ็บไม่จนไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดัน ไม่อะไรสักอย่างนะครับถ้าเป็นแล้วก็ขอให้หายนะขอให้รักษาตัวเองให้ดีนะครับอย่าให้มันล้ำไปนะครับ ปกติผู้สูงอายุนี่เป็นแล้วเป็นเลยนะเป็นอะไรเป็นแล้วเป็นเลย จะย้อนกลับคืนมาไม่ได้เลยไม่เหมือนกับพวก อายุหลัก3หลัก4ประมาณนี้ เป็นแล้วยังรักษาหายได้ราวๆนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ6 สิงหาคม 2566 ฮานอยปกตินะครับเด่น 1 2 3 นะเน้นที่ 1 กับ 3 นะครับ 1 กับ 3 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 นะครับ 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 นะครับ ไปกลับด้วยนะครับถ่ายภาพหน้าจอไว้นะ capture หน้าจอไว้นะครับ มีอะไรบ้างชอบอะไรบ้างก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ มาชมอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เวอร์ชันนี้ฉบับเต็มนะครับ ฮานอยปกตินะครับ1 2 3นะครับเน้นที่3นะฟันธงที่3นะ3 5 3 7 3 9เด่นสุดนะครับ จดเอาติ๊กเอานะครับ15 18 19นะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือไม่ได้วงกลมคือตัวรองนะ36 38 16 17นะครับตัวรองนะ หรือไม่งั้นใครก็ จับคู่แบบนั้นก็ได้1 2 2 1 1 3 3 1 2 3 3 2กันไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับมันชอบมาเบิ้ลก็11กับ33เลยนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะรูดเลยก็ได้นะครับใครจะรูดก็ได้นะรูด3กับ1นะครับส่วน2เป็นตัวรองก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ